วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงก์อีกเช่นเคยนะคะวันนี้น้องแบงก์มีบอลสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์0634366825นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชมมีบอลสีสวยๆมากๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับมีเก็บเงินไปทางด้วยนะครับเดี๋ยวน้องแบงก์ทิ้งเบอร์เว้ดล่านะครับถ้าใครจดไม่ทันเนาะมาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้โอ้โหเป็นแบบฟอร์มกอเลยนะนี่มีหลายต้นด้านล่างนะครับนี่ครับมีหัวแล้วนะครับน้องชื่อว่าพรพะร่วนะครับสวยมากมากครับนี่ครับจะเป็นบอลดำแบบนี้นะฟอร์มกอต้นนี้นะครับอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทนะครับเป็นแบบกอสวยๆเลยนะครับความหมายดีนะพรพะร่วต่อไปรัตนสยามนะครับ ห้าสิบเก้าบาทนะครับร no, ัตนาสยามสวยมากนะครับเสียงน้องแบงก็จะเปลี่ยนหน่อยนะครับเพราะว่าน้องแบงไม่สบายเนาะตัวนี้นะครับเศรษฐีพล้านปราสาททองห้าสิบเก้าบาทครับเพชรบ้านปทุมนะครับห้าสิบเก้าบาท ค่าจะส่งนะครับ4ี่บาทมาเมานะครับใครซื้อครบห้าอยจะส่งฟรีกันไปเลยนะครับจะส่งแบบตะกร้าด้วยนะท่านชมณเนะมืองนนนนะครับท่านชมณเนะมืองนอนต้นนี้ห9ิบ้าบาทนะครับสวยมากต้นนี้มีประมาณสองต้นนะครับสองต้นสามต้นนะเป็นกอเหมือนกันนะครับแปดสิบเก้าบาทนะครับน้องชื่อว่าจุฬาลงกรณ์นะเป็นบอนสีชมพูนะครับ สวยเลยอ่าในท้องเหม็นนะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับเลื่อนปลาสักแข็งแรงมากท่านผู้ชมใบหน่อน่าจะกินเพราะว่าเอาไว้นอกตู้นะครับตัวนี้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะครับเคลื่อนปลาสักนางสวาหะนะครับ มีสองต้นนะมีหัวแล้วนะครับต้นนี้ต้นใหญ่มากสูงด้วยนะครับต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบเก้าบาทนะครับไซส์ใหญ่ใรอยากชอบบอลเหลืองนะครับน้องชื่อว่าทองเศรษฐีนะครับทองเศรษฐีเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับมีสองต้นคู่เลยนะครับเอาไปแยกเอานะท่านผู้ชม น้องแบงก็ไม่ค่อยสบายนะครับท่านผู้ชมก็ที่อยู่ทางบ้านก็ดูแลส,สุขภาพด้วยนะครับงามวงวานนะครับห้าสิบเก้าบาทครับอันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับลูกไม้ใบกลมสวยๆเลยนะครับลูกไม้ใบกลมขอยอยู่ที่ห้าสิบเก้าครับใครชอบแบบกอแบบแน่นๆแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับโขแบบกอหนาๆเลยเนองชื่อว่าอับส,สวรรค์น,นะครับนางอับส,สวรร์สวยมากนะเลยขับกอแน่ๆเลยต้นนี้นะครับอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับกอ,อนี้เนาะม่วงมงคลน,นะครับหกสิบเก้าบาทงากวนอูนะครับนี่เลย กับนางไหม่ต้นนี้นะครับหกสิบเก้าบาทครับพลอยเมืองเพชรนะครับพลอยเมืองเพชรอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับเจ็ดสิบห้าบาทสี่บุรีรัมนะครับสี่สิบเก้าครับสี่บุรีรัมสี่สบเก้าบาทโอเคนะครับวันนี้ก็อ๋อยังมีอีกสามต้นนะครับ ต้นนี้จะเป็นนกน้อยนำ้ำโชคห้าสิบเก้าครับอ่าหนาละสดห้าบเก้าบาทครับซับเจริญใบกลุ่มนะครับต้นนี้ห้าสิบเก้าบาทครับโอเคนะครับวันนี้น้องแมงก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ